ครับ ก็เมื่อกี้ถึงรูปนะครับรูปเมื่อสักครู่นี้นะครับถ้าเกิดว่าดูธรรมดารูปของคุณทักษิณที่เดินทางไปต่างประเทศเนี่ย ถ้าเราดูธรรมดาเนี่ยคนปกติก็จะไม่เห็นครับแต่รูปของคุณทักษิณวันนี้นะครับหลายๆรูปถ้าเป็นกระทรวงการต่างประเทศหรือว่าประเทศที่สำคัญสำคัญดูเขาจะรู้เลยว่าคนที่ยืนข้างหลังนี่เป็นใครมีอยู่รูปหนึ่งนะครับที่ผมรู้จักก็คือ คนที่ยืนอยู่ข้างหลังนี่คือนายกวานมู่นะครับ ซึ่งเป็น อดีตเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยนะครับซึ่งตอนนี้มีอิทธิพลในกระทรวงการต่างประเทศของจีนมากนะครับซึ่งแบบนี้มันเป็นการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างทักษิณกับจีนค่อนข้างสนิทสนมแล้วก็ล่าสุดเนี่ย เมื่อคืนนี้นะครับก็เห็นว่าคุณทักษิณเดินทางไปยังเรียกว่าบ้านเกิดนะฮะไปเยี่ยมญาตินะครับ ไปเยี่ยมเขาเรียกว่าเครือญาติของแกแล้วก็ไปไหว้บรรพบุรุษด้วย อันนั้นยิ่งตอกย้ำมากเลยนะครับว่า จริงๆนะเชื้อ คุณทักษิณเนี่ย ลากแต่เดิมเป็นคนจีน นะครับซึ่งก็เท่ากับว่าเขาไม่ใช่ใครอื่นไม่เหมือนนายประยุทธ์ซึ่งเป็นคนข้างนอกนะครับซึ่งไม่มีรากเหง้าอะไรที่จะเกี่ยวพันกับประเทศจีนเลยมันยิ่งแสดงความสัมพันธ์ลึกซึ้งระหว่างจีนกับคุณทักษิณให้มากขึ้นนะครับ ซึ่งเท่ากับว่า เกมที่อุตส่าห์รัฐบาลไทยอุตส่าห์จะวางแผนที่จะไปพบกับผู้นำประเทศต่างๆในอาเซียนที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าเนี่ย หรือจะสร้างความสัมพันธ์ในอาเซียนเนี่ยครับวางแผนทั้งหมดซะดิบดีเนี่ย ถึงขนาดแถลง 3.3 ล้านล้านก่อนจะไปส่งประวิตรไปก่อนเนี่ยนะครับในที่สุดเนี่ยผมก็เชื่อว่าจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร นะครับเนื่องจากว่าแผนการที่คุณคิดว่าจะเอาจีนและญี่ปุ่นนำและชาติอื่นๆจะเกรงใจนะครับก็ปรากฏว่าผมว่าคงไม่งามเท่านั้นนะครับมิหนำซ้ำนะครับ ก็ในขณะเดียวกันที่ประวิตรเดินทางไปจีนนะครับก็จะมีการเดินทางไปเขมร ของนายประยุทธ์จันทร์โอชานะครับรู้สึกจะเมื่อปลายสัปดาห์เนี่ยขณะนี้นะครับที่กำลังอัดเทปก็คงเพิ่งกลับไปนะครับก็เมื่อพฤหัสศุกร์ที่มาจากกัมพูชาพบกับสมเด็จฮุนเซน นะครับหลายท่านก็บอกว่าเอ๊ะอันนี้เนี่ยแสดงว่าทางกัมพูชาเนี่ยค่อนข้างจะ สนิทสนมกับทางรัฐบาลแล้วผมบอกตรงว่าเรื่องที่คุยกัมพูชานะในตอนนี้ก็คือเรื่องสัมปทานน้ำมัน ซึ่งก็ต้องบอกแล้วว่าขณะนี้เนี่ยกัมพูชากับไทยเนี่ยมีบ่อน้ำมันร่วมกันในทะเลนะครับ ซึ่งมันจะใกล้คุยเรื่องอายุสัมปทานเท่าที่ทราบนะครับจะเห็นว่าตอนนี้มันใกล้ที่จะต้องต่ออายุสัมปทานกันนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่เปราะบางระหว่างประเทศและเป็นเรื่องผลประโยชน์มหาศาลแน่นอนครับ วันนี้นะครับท่าทีของกัมพูชากับรัฐบาลทหารไทยเนี่ยก็ต้องปูไว้ในเรื่องของการทูตนะครับเพื่อจะการเจรจาในเรื่องบ่อน้ำมันเนี่ยจะได้เป็นไปอย่างราบรื่นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นภาพของมิตรภาพนะครับระหว่างกัมพูชากับไทยแต่นั่นก็เฉพาะผลประโยชน์นะครับที่กัมพูชาก็จะได้เท่านั้นนะครับ ก็ขนาดว่านี่ล่าสุดนะเดินทางไปกัมพูชานะครับทาง ประยุทธ์เนี่ยเดินทางไปกัมพูชานี่ผมดีนะถ้าอ่านเมื่อคืนนี้ไม่ได้ข่าวนี้แต่นี้ได้ข่าวนี้ตอนเมื่อเช้าก็หมายความว่า เดินทางมากัมพูชาเนี่ยนะฮะ ก็ คือไปคุยกับเขาเรื่องบ่อน้ำมันแต่ทางไทยเนี่ยก็ขยับขยายไปคุยเรื่องผลประโยชน์ด้านอื่นอย่างโดยเฉพาะผลประโยชน์ของไทยในเรื่องเขาพระวิหาร ซึ่งขณะนี้เนี่ยเขาพระวิหารของไทยเนี่ยนะครับนักท่องเที่ยวนี่เดินทางไม่สามารถจะเดินทางขึ้นจากไทยได้เพราะว่าทางเขมรเนี่ยเขาตัดถนนแล้วก็ปิดเส้นทางที่จะขึ้นจากไทยโดยเด็ดขาด นั่นก็แปลว่าขณะนี้เขาพระวิหารเนี่ยก็เรียกว่าเป็นพื้นที่ของกัมพูชาค่อนข้างจะเป็นเสร็จจากความเขาเรียกว่าความหวังดีนะฮะหรือความ มันน่าโมโหอ่ะมันน่าเบื่อนะครับของไอ้ความหวังดีของคนโง่เนี่ยมันความหวังดีที่น่าเวียนหัวเนี่ยน่าเบื่อนะครับ ซึ่งขณะนี้จากการที่คุณพยายามจะไปประท้วงเอาเขาพระวิหารมาเป็นของคุณนะฮะ ขณะนี้กลายเป็นว่าเขาพระวิหารที่มีนักท่องเที่ยวเราเคยได้ประโยชน์จากการท่องเที่ยวของไทยไปยังเขาพระวิหารเพราะว่าเราเดินทางขึ้นจากไทยไปเขาพระวิหารได้เนี่ยนะฮะแล้วก็กัมพูชาก็เคยก็เรียกว่าแบ่งปันผลประโยชน์ตรงนี้ตอนนี้กลายเป็นว่ากัมพูชาเขาปิดเส้นทางตรงนั้นนะก็คือนักท่องเที่ยวไม่สามารถจะขึ้นเขาพระวิหารจากไทยได้ก็เรียกว่าการท่องเที่ยวตรงนั้นเป็นศูนย์ก็ขอขอบคุณนะฮะกลุ่มที่มาขับเคลื่อนเขาพระวิหารทั้งหลายนี่เท่ากับว่าที่คุณขับเคลื่อนทั้งหมดนี่มันผลักดันให้แผ่นดินตรงนี้นะฮะพื้นที่ตรงนี้เขาพระวิหารนี่กลายเป็นของกัมพูชา 100% เต็มนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับพวกที่รักชาติจนหน้าเวียนหัวพวกนี้นะฮะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยการเดินทางมาเยือนกัมพูชาก็เอาประเด็นนี้เข้าไปพูดนะครับโดยก็อ้อมแอมอ้อมแอมนะฮะพูดกันบอกว่ากะฮอนางฮมนะฮะบอกว่าจะขอเปิดทางขึ้นนะเราจะได้จัด touring นะทัวร์จากไทยมาเที่ยวไทย2 คืนนะไปกัมพูชานักท่องเที่ยวจะได้ไหลจากไทยไปกัมพูชาปะโถทุย <laughs> นักท่องเที่ยวประเทศมึงมีขนาดไหนครับขนาดนี้ฮะนะฮะเพราะฉะนั้นกัมพูชาเขาพอเอ่ยปากเรื่องนี้ปุ๊บครับฮอนามงพูดสวนเลยครับว่าไม่มีความจำเป็นต้องเปิด เพราะนักท่องเที่ยวจากกัมพูชาเพียงพออยู่แล้ว จบข่าว สั้นๆนะครับก็เรียกว่าการเดินทางไปกัมพูชาเนี่ย ก็เหมือนกับเดินทางไปอิตาลีนะครับก็เดินทางไปไม่ได้ประโยชน์อะไรกับประเทศชาติแถมยังเอาภัยเข้าตัวนะฮะและผมเชื่อว่าการไปต่อรองเรื่องบ่อน้ำมันอะไรกันที่กัมพูชาเนี่ย ผมก็เชื่อว่าไม่ได้เปรียบในสภาวะเช่นนี้นะครับผมเชื่อว่าสู้ฮุนเซนเขาไม่ได้นะครับก็ต้องคอยดูครับนี่คือสถานการณ์ทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็พยายามจะมาทำเป็นคลิปมาซ่อมให้พี่น้องได้โหลดกันไปฟังนะครับแล้วก็มันอาจจะเป็นคลิปหลายๆอันหน่อยนะครับก็ต้องขยันกันนิดนึงเพราะว่าวิธีนี้มันจะทำให้เราสามารถโหลดลงใน Facebook นะครับซึ่งจะไม่มีการบล็อกนะครับพี่น้องก็สามารถจะโหลดไปฟังได้ ง่ายหรือว่าฟังใน Facebook ได้เลยโดยก็การบล็อกเนี่ยจะเป็นไปได้โดยลำบากนะครับ ถ้าเป็น YouTube แต่เดี๋ยวก็คงจะมีคนไปติดต่อทาง YouTube นะครับก็ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวผมจะฝากนะให้เขาทำเป็นชุดยาวๆต่อกันนะครับเพื่อจะพี่น้องที่สามารถโหลดทาง YouTube ได้ก็สามารถไปฟังได้ในทีเดียวเลยนะครับผม ก็สรุปแล้วเนี่ยก็มีเรื่องรายละเอียดอีกเล็กน้อยนะฮะเรื่องการเจรจาทางภาคใต้นะครับก็มีการเจรจาทางภาคใต้เหมือนกันมีความคืบหน้านะครับก็เรียกว่าการเจรจากับ BRN ทางภาคใต้ของสถานการณ์ภาคใต้นับแต่นี้ไปเนี่ยผมเชื่อว่าจะตึงเครียดมากขึ้นนะครับหลังจากที่รัฐบาลปูเนี่ยได้พยายามจะทำปัญหาทางภาคใต้ให้คลี่คลายลงไปในระดับหนึ่งแล้วจนถึงระดับเปิดโต๊ะการเจรจาได้แล้วนะครับนั่นหมายความว่ากำลังจะเอาสนามรบเนี่ยขึ้นมาอยู่บนโต๊ะ กำลังจะผลักดันสนามรบเนี่ยให้กลายเป็นสนามการเมืองซึ่งอย่าลืมนะครับว่าเกม ชัยชนะทางการทหารเนี่ยมันต้องเสียเลือดเนื้อแต่เกมการเมืองนี่คือสงครามที่ไม่เสียเลือดเนื้อนะครับนั่นคือความก้าวหน้าของรัฐบาลปูนะครับซึ่งทำไปได้ถึงจุดนั้นแล้ว แต่พอมาเป็นรัฐบาลทหารนะครับเปลี่ยนคนทำเป็นนายหวินเนี่ยเป็นไอหวินเนี่ยนะครับทวินเปลี่ยนสีเนี่ยนะครับ <laughs> แล้วก็ชุดของพลเอกอัศราเกิดผลเนี่ย คือรัฐบาลปูเนี่ยเขาใช้ตำรวจนำถ้าจำได้นะฮะสิ่งที่รัฐบาลปูทำก็คือถอนทหารออกทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะทหารบก หมดนะครับแล้วก็เอาตำรวจลงพื้นที่ไปปฏิบัติการทำทั้งตชด.แล้วก็มีกำลังนาวิกโยธินทหารเรือเนี่ยเข้าไปเสริมส่วนทหารบกนี่โดนถอยไปข้างหลังนะฮะ คือเปลี่ยนคือทหารเนี่ยมันไม่ใช่คนที่จะไปดูแลปัญหาการเมืองครับ เมื่อไหร่ก็ตามคนทหารเข้าไปพื้นที่เนี่ยสิ่งที่เขาทำได้คนพวกนี้เขาไม่ได้ฝึกมาเพื่อให้ประนีประนอมหรือเจรจาทางการทูตนะทหารเนี่ยเขาไม่ได้มาไฟท์ทางการเมืองนะครับคนพวกนี้ก็เลยโง่ทางการเมืองนะครับเพราะฉะนั้นการที่คุณเอาทหารลงมาจัดการทางการเมืองในภาคใต้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดอย่างแรงนะเพราะเรียกว่าใช้คนผิดประเภทอะแต่ถ้าไม่ใช่คนพวกนี้แล้วเขาจะแดกกันยังไงล่ะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ <laughs> ที่ต้องใช้ทหารมาตลอดเวลาเนี่ย นะครับเหตุการณ์ในภาคใต้เนี่ยมันมีเรื่องลึกมากกว่านั้นนะครับ เยอะนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวพันกับพลเอกเปรมแล้วก็กับพื้นที่ทางภาคใต้ในเครือข่ายอำนาจของตัวเอง นะครับการแบ่งแยกดินแดนเนี่ยผมเชื่อว่าเปรมนี่ชอบมากนะฮะเรื่องนี้นะครับเรื่องของการเป็นสุลต่านในประเทศอื่นนี่ก็ชอบนะมีความหวังที่จะเป็นได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ พี่น้องเหตุการณ์ทางภาคใต้ทั้งหมดมันมีความลึกซึ้งมากนะครับซึ่งจะคุยกันยาวเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยผมแจ้งให้ทราบว่าสถานการณ์การเจรจาทางภาคใต้เนี่ย ลำบากแล้วครับตอนนี้นะครับพอเปลี่ยนเป็นทหารปั๊บการเจรจานัดแรกก็เกิดขึ้นโดยมีรัฐบาลมาเลเซียเนี่ยเป็นตัวกลางแต่การพูดจานี่เกิดขึ้น2รอบแล้วนะครับปรากฏว่า BRN เนี่ยเขาไม่พูดอะไรเลยครั้งแรกที่เข้าไปเนี่ย ก็ไอ้หวินมันก็ยื่นอย่างนี้ครับถวิลเปลี่ยนศรีก็ยื่นนะยืนยันอยู่ 2-3 เรื่องคือ1อธิปไตยไทยนะครับความเป็นไทยการใช้ภาษาไทยอะไรต่างๆแล้วก็ยังเอาเรื่องของศักยภาพกองทัพที่ไปขู่เขาอีกเหมือนกับที่ตู่พูดประจำนะประยุทธ์จันทร์โอชาก็พูดแม้ไม่มีปัญหาหรอกนะประชาชนจะมาสู้ทหารได้ยังไงอะไรแบบเนี้ยวิธีการคิด แบบพวกใช้กำลังอ่ะ นะฮะไอ้พวกนี้ควรจะไปแบกข้าวสารมากกว่ามาบริหารประเทศนะ มันสมองมันไม่มีหรอกมันมีแต่ใช้กำลังใช้อาวุธนะฮะแล้วกับโดยเฉพาะกับคนที่ไม่มีทางสู้ด้วยเนี่ยไอ้ทหารบุรพาพยัคฆ์มันเก่งมากนะครับเป็นทหารหน้าตัวเมียผมบอกให้ นะฮะเสียชาติทหารกันหมดคราวนี้ นะครับอ้าว ก็พอไปเยือนตรงนี้นะครับก็เรียกว่าเอากำลังเนี่ยไปขู่เขา นะครับเพราะฉะนั้นการเจรจา BRN เนี่ยมันจบตั้งแต่นัดแรกแล้ว พอนัดที่2เนี่ยก็ไปอีกนะคราวนี้ก็เอา พลเอกอักษราเกิดผลไปคุยแต่คราวนี้การพูดคุย BRN ไม่พูดอะไรเลยไม่มีท่าทีอะไรกับสนองตอบเลยครับสรุปการเจรจาเนี่ยพูดอยู่ฝ่ายเดียว นะครับแล้ว BRN ก็ไม่พูดแล้วก็ออกมา สรุปแล้วนะการเจรจาทั้งหมดเนี่ยที่เกิดขึ้น ผมบอกได้เลยว่าสถานการณ์ภาคใต้จะย่ำแย่ลงไปกว่านี้จากวันนี้เป็นต้นไปนะจากที่กำลังจะดีขึ้นจากที่ BRN แล้วก็ฝ่ายต่างๆในภาคใต้เริ่มแตกแยกกันแล้วกลุ่มหนึ่งที่จะเอากับกลุ่มหนึ่งนะเนี่ยตอนนั้นรัฐบาลปูทำกำลังจะเข้าที่แล้วนะครับ แต่ขณะนี้ผมบอกว่าเหตุการณ์มันจะกลับเข้าไปใหม่ อย่างที่ทหารทางภาคใต้เขาพูดนะครับ ว่าถ้าปลองดองกันกูก็ไม่ได้แดกนะครับคือถ้าเหตุการณ์ภาคใต้สงบกูก็อดแดกเนี่ยครับ คือเรื่องที่ผมบอกว่า คือเขาไม่โง่หรอกครับ ผมถามจริงนะพี่น้องประชาชนที่นั่งฟังคลิปอยู่เนี่ยนะครับ คิดเหรือว่าไอ้ถวิลเปลี่ยนสีมันโง่ คิดเหรอครับว่าอักษราเกิดผลมันโง่ที่เวลาไปเจรจาเขาแล้วเอาปืนไปเจรจาเอาไปข่มขู่เขาแล้วคิดว่าเขาจะยอม มันไม่โง่หรอกครับที่มันทำอย่างนั้นก็เพราะให้การเจรจามันล่มไง นะครับเพื่อให้เหตุการณ์ภาคใต้มันดำเนินต่อไปตามวัตถุประสงค์ของพลเอกเปรม แล้วก็มาเลเซีย นะครับ ถ้าคุณจะหาคนขายชาติสักคนหนึ่งคุณไม่หาไม่ยากหรอกครับ วันนี้ถ้าพิจารณาดูดีนะครับเรื่อง เยอะแยะครับ นะครับก็ขอให้พี่น้องคนเสื้อเหลืองสลิ่มได้บังเอิญได้ฟังคลิปวันนี้นะครับก็ให้เกิดตาสว่างด้วยเถิดนะครับสาธุนะครับอ้าววันนี้ก็คงขอพูดแต่เพียงเท่านี้นะครับค่อนข้างจะยาวแล้วนะครับขอได้รับความขอบคุณแล้วก็พบกันใหม่ในศุกร์หน้านะครับคงจะไม่มีคลิปฉุกละหุกแบบนี้อีกแล้วนะครับก็ขอให้ได้รับฟังกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ